วันนี้จะมาทำน้ำยำกันนะคะ เป็นสูตรที่ทำง่ายๆมากๆเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีไม่ค่อยเยอะนะคะ หลักๆก็จะมีพริกนี่เลย เดี๋ยวใส่พริกลงไปปั่นเลยนะคะ เดี๋ยวใส่เกลือลงไปนะ ใส่เกลือลงไป ใส่ชูรสลงไปเลยนะคะคุณพี่ ไปเลยขั้นตอนนี้ ชึบ น้ำตาลมะพร้าวแหละ น้ำร้อนทำให้ละลายนิดนึง ใส่น้ำตาลตัดไปอีกนิดนึงแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำตาลเข้าไปเลย ปิดฝาค่ะ เป็นหูจับนะคะ ง่ายมาก ใส่ให้มันลงล็อกนะ แล้วก็กดปุ่มแค่นี้เองค่ะ ละเอียดมาก คุณพระประมาณนี้ สดๆ อุ้ย น่ากินมาก เสร็จแล้วมาใส่น้ำปลา บีบมะนาวไปค่ะ สุดๆ ใส่ วันนี้มีหอม มีผัก ใส่ลงไปเลย เสิร์ฟค่ะ แซลมอน อร่อยแน่นอน
ชื่นใจ อร่อย อร่อย อร่อย
ปลาสดๆเลยนะ ปลาแซลมอนสดๆ
ดูสิ แล่ให้เราสดๆเลย หวานมาก